วันนี้พี่ข้าวจี่กลับบ้านแล้วนะ นะพี่ข้าวจี่กลับบ้านแล้วนะ โอ้ดีใจเหรอดีใจไหมดีใจไหมได้กลับบ้านเหรอ ดีใจไหมลูก อันนี้เดือน 4เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งนู่นธันวาเลย ใช่ไหมลูก คิดถึงแย่เลยเนาะ นู่นน่ะอีก7 เดือนเลยนะ อีก7 เดือนแล้วนะถึงจะได้เจอกันนะฮะ คิดถึงแย่เลยนะคิดถึงแย่เลยไหม แอบมอง คิดถึงไหมลูก โอ้โห คุยกันนะ คิดถึงเนาะนะ โอ้ย โอ้ย ลูกชายน้อย โอ้ยต้องคิดถึงพี่ข้าวจี่แน่ๆเลย แมวตัวตึงโอ้ย แมวตัวตึง คิดถึงพี่ข้าวจี่แน่ๆเลยนะ <laughs> รู้ทันละ โอ้ย พี่ข้าวจี่ ไหนดูใกล้ๆเลยพี่ข้าวจี่หน้าตาไง โอ้ดูเล็บสิ ถ่ายเล็บไม่ได้ใช่ไหม ลูกชายใครวะ เอาแต่เนื้อต้องตัวไหน แต่เนื้อต้องตัวหน่อย จะกลับบ้านแล้ว อันนี้ดูปากพี่ข้าวจี่